สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์ มิกซ์นะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นน้ำครับผม หลังบ้านผมเองครับ
สระ
เล่นน้ำใช่สระหลังบ้าน ดู
<laughs>
อุ้ยอุ้ย ยังหมกกาดำมุดอ่ะ มันหนาว
หนาว น้ำเย็นอ่ะ
น้ำมันเย็น
ผมจะก็เลยเอาละ <laughs> เย็นนะ
เย็น
ปั่นโจโจ้เลย
มาดำน้ำแข่งกันมา
โอ้ไอ้เบิร์ดไม่อยากลงเลยหนาว
มันมันต้องลงทั้งตัวมันถึงจะไม่ไม่เย็นเหมือนเหมือนหาดป่าเต่าที่เราเล่นกัน เฮ้ยแต่ถ้าลงมาเรื่อยๆแบบปรับสภาพก่อน
ใช่
ปรับสภาพขอปรับสภาพสักครู่นะทุกคน ก่อนที่เราจะเล่นกัน
อุ้ยอ่ะขนลุก
ขอตั้ง ขอน้องตั้ง
น้ำมันเย็นนะ
ปรับสภาพ
ปากกระแจน้ำแข็งวันนั่นเลยอะ
ปรับสภาพ มาดำน้ำแข่งกันมาตอนตอนที่ยังไม่ได้นี่ ให้ทุกคนตัดสินนะครับผม ว่าใครใครจะชนะกัน
วอร์มก่อนสิวอร์มก่อน
แล้วเราก็จะว่ายน้ำแข่งกันด้วย ว่ายไปตรงไหนดี ว่ายไปตรงไหนดีครับทุกคน นี่ไหมตรงไปนู่นแล้วก็กลับไหม ใครถึงก่อน มาอย่างพร้อมยัง
กัดสักกำหนึ่งเลย
แต่น้ำด้านใต้มันเย็นน้ำด้านบนมันอุ่นนะ
<laughs> โอ้โห
เนี่ยน้ำขุ่น
มันโดนมันโดนแดดไงข้างบนอ่ะ
เนี่ยนนท์บอกน้ำขุ่นอ่ะเนี่ยดูนะเนี่ย
เนี่ย
ขุ่นตรงไหนเนี่ย
ไอ้ก็หาเรื่องให้มันดำเห็นมั้ย <laughs> เดี๋ยวก็ตัวดำยิ่งเลยเรื่องเห็นพี่เนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกเราใช้ครีมอยู่ เราทาครีมมาแล้ว
<laughs> น้องไม่ได้ตายแล้วกัน
<laughs> มาพร้อมยัง หนึ่ง สอง โอ้ โอ้ อ่า ไอ้แพ้ไอ้แพ้เหรอ
คุณนะสิ
<laughs> ผมแพ้นะทุกคน โอ้
เดี๋ยวไปดูเบื้องหลัง
มา มันเอาไปตรงทุ่งอ่ะ
สระสระนี้มีปลาไหมเนี่ย
มีมีไม่กี่ตัว
โอ้โหลึกนะเนี่ย โอ้ยน้ำอุ่นฮะอุ้ยไอ้น้ำอุ่นตรงเนี้ย
เนี่ย อุ่นตรงไหนแล้วลองตีนเหยียบลงดูด้วย
อุ่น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 หนาว น้ำตรงนี้อุ่นกว่าตรงข้างเยอะเลย
โอ้ยเราเอากล้องลงมาตั้งด้านล่างนะทุกคน
ขยับแรงไม่ได้ไง
ใช่มันหนาว
ใช่ เดี๋ยวกล้องอันนี้เปียกน้ำด้วยไง
เนี่ยดูดิใครว่าผมอ้วนอ่ะดูดิ ดูดิ
ผม ผมอ้วนนะเนี่ย
ผมผอมจะตาย
<laughs>
ตาย
โอ้โหน้ำเย็นเจี๊ยบเลยไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้ยังยืนได้อยู่
ตรงตรงตรงพ่อเนี่ยยืนไม่ได้แล้วทุกคน
เหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยยืนไม่ได้แล้วเนี่ย
ใช่เหรอ เออยืนไม่ได้แล้ว <laughs> จม
อุ้ยฟองเต็มเลย
มันคือฟองอะไรอะ
ฟองเรานี่แหละ
โอ้โห
ฟองเรานี่แหละ
เขาบอกว่าถ้าว่ายน้ำเอ้ยถ้าว่ายน้ำอยู่นานๆอ่ะจะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง
ถูกต้อง
เพราะว่าแบบออกกำลังกายทั่วตัวอะไรไง
อุ้ยแต่น้ำเย็น
อู้ประชัดละไอ้ตอนเนี้ย
น้ำเย็นอะ อุ้ยน้ำมันเย็นมากนะทุกคนนะ เรามาดำตรงนี้ดีกว่าหน้ามา ผมจะดำน้ำแข่งกับนนท์อีกรอบนะทุกคนนะ เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นไม่เห็น <coughs>
หนาววะไอ้
หนึ่ง สอง สาม จะบอกขึ้นพร้อมกันนะ
บอกน้องขึ้นก่อน
เหรอ
หายใจบ่เต็มอิ่มฮะ
ใช่มันเป็นยังไงไม่รู้อะเหมือนกับว่าเราเหนื่อย
ไม่ได้เล่นน้ำนานอะ
เราเหนื่อยอะ
ปกติผมได้เป็นนาทีเลยอะแต่ตอนนี้รู้สึกแบบ
เราว่ายน้ำไปตรงนู้นแข่งกันมา
มันลึกไปละ
ลึกลึกลึก
ไปสิ
หนึ่งสองสาม เฮ้ยอย่าเกาะอย่าเกาะ
โอ้โหไอ้น้ำอุ่น ข้ามข้ามฝั่งเลยใช่ไหม
ใช่
ไปไปไป
แล้วเราก็ว่ายแข่งกันกลับ
<laughs> ไปแข่งกับเหรอ
เออ ลงมา
อู้ตรงนี้ทำไมน้ำอุ่นจัง
มันเป็นข้างตึง
บอกอุ่นละไอ้ เย็นเจี๊ยบเลย
อยู่ในแล้ว โอ้ยยัง
<laughs> จบ
มันเป็นหินผานะเออ
เห็นไหมน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไป หนึ่ง สองสาม เออผมอยู่แล้วทุกคน
เฮ้ย
ไม่รู้
แพ้
ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะเมื่อกี้ผมไปตรงนู้นกันนะ เห็นอยู่แหละ
กางเกงลุยไอ้
เหรอ
กางเกงลุย
หายไป
เกือบเกือบหลุด กางเกงมันยานอะ ดูสิ ดูสิ
ได้กล้ามได้กล้ามแขนครับผม เฮ้ยหนาวทุกคน
ทำอะไร
จะมา ถามตอบกันมา
ทำอะไร
เรามาเล่นตอบคำถามกันดีกว่า
เอาอีกแล้วเหรอ
อืม
หาอะไรอ่ะ
คิดกัน
มีการเกิดก่อนหรอ <laughs> ไอ้อ้วนอยู่อ่ะ
เฮ้ย
เราจะอิ่มเขาแบบดูจ้องเนี่ย
กล้ามเขาเรียกว่ากล้ามหน้าอกเนี่ย
เหรอ
ใช่ไหมทุกคนนี่เขาเรียกว่ากล้ามหน้าอก
มันหรือเปล่า
เหมือนไอ้เกมมาดูไอ้เกมนะไอ้เกมกับกล้ามหน้าอก มาคึกเลย
ก็เป็นอาหารมาก่อนไง
ใช่ คิดก่อน ถามเลยดีวะ อ๋อเอาอีดีกว่า
อะไร
เอาคำถามแบบง่ายๆเลยอะ
อะไร
ช่องให้ผู้ติดตามกี่คนละ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อ่า เอาเอาแค่เอาแค่ สามตัวเลขก็พอ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เก้าสิบกว่าคน
ประมาณ
เท่าไหร่
ประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยกว่าคน มั้งไม่รู้
<laughs> เออน่าจะใช่นะ
<laughs> เพราะว่ามันนานแล้วไง
บ่ค่อยได้เข้าไปดู
ไม่ได้ค่อยได้เข้าดู <laughs> มาถามมา ช่องนั้นหมื่นสาม
หมื่นสามเท่าไหร่
หมื่นสามพันสามร้อยกว่า
<laughs> แต่ก็จะหมื่นสี่แล้วนะ
เออ
เออ
ไอดูอยู่ทุกวัน
ได้
เออ
เข้าไปจองกันวะโอ้โห
<laughs> หาคิดกัน
ดูสิใครดำกว่ากัน
ผมขาวกว่าทุกคน
ผิวดำไง
นมโคตรใหญ่เลย
<laughs>
นมใหญ่นะทุกคน
เป็นผู้หญิง
เหมือนวะ <laughs> คิดก่อน ช่องพี่เกมผู้ติดตามเท่าไหร่ ผู้ติดตามกี่คน
สี่แสน สี่แสนหนึ่งพันกว่ามั้ง
บอแมน
เท่าไหร่อ่ะ
<laughs> เขาขึ้นหลักหมื่นละสี่แสนสี่แสนหมื่นกว่าละ
เออ ไม่ได้เข้าไม่ค่อยได้เข้าไปดูอ่ะแต่ก็เข้าไปดูคลิปอยู่
อ่าต่อมาให้ถูก
ไม่รู้อ่ะ <laughs> สองไอเกมนี่ไม่ค่อยได้เข้าดูเลย
ดูแค่ช่องเราสองคนใช่ไหม
ใช่
หนาวติ๊กเหรอทุกคน เดี๋ยวคิดคำถามก่อน
เอาอีไปเข้าไปอยู่ตรงกลางมันไปอะไรกัน <laughs> ถามอยู่ตรงนั้นแหละ
โอ้มันลึกอะ
เออ
มันจะ
ท้าทายไง
แล้วนี่จะได้ยินหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ถือกล้องก็ต
โอ้ จมอะ เอางี้ดีกว่า
ทำไม
เดี๋ยวคิดกัน ลองดูน้ำกันนี้
เออ
ผมลงมาตอนนี้น้ำแบบ เทียบเทียบอกอะเทียบอกอะ
เออน้ำเย็นอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงแล้ว
โอ้โหเย็นเจี๊ยบ
คอแล้วคอแล้ว คอแล้วทุกคนคอแล้วคอแล้ว คอแล้วครับคอแล้วคอแล้ว
ถือดีนะไอ้กล้องล้นนะ
เฮ้ย
<laughs> ถือดี
จะหัวแล้วครับจะมีหัวละ มาตรงนี้แหละมา มา
ๆโอ้โหหนาว ก่อนเลย
ไม่เอา
ก่อนเลย
โอ้ยยิงก้อนยิงหนาวโอ้ยยิงก้อนยิงหนาว เดี๋ยวคิดก่อนคิดคำถามก่อนทุกคน
อื้อหือ
คลิป คลิปคลิปแรกแต่ไอ้แกล้งไอ้เกมคือคลิปอะไรอย่างอ่ะให้ทาย เพราะเราทำกันสองคน
หมามุ้ย
ไม่ใช่ คลิป
เอ้ยหมามุ้ยอันนี้เออแม่นกว่า
ไม่ใช่ หมอมุ้ยนี่ทีหลัง
ถุงตด
ใช่ถุงตดแล้วก็คลิปที่สองอ่ะ
ลูกบอล
<laughs>
<laughs> จำได้แม่นเลยเนี่ย
แล้วคลิปที่สามตัวที่ทำคลิปแกล้งไอ้เกม
มีคลิปไปสามเลยเหรอ
มีก็วะมี อี พี สามก็ ไม่รู้ว่ามีอีพีสามหรือเปล่านะทุกคน
<laughs> เจ้าตัว เจ้าตัวยังไม่รู้เลยอะ
ใช่ผมยังจำไม่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนดูนี่ ดูนี่
เป็นไร
ดู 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 <laughs> ค้างแล้วนะทุกคนนะถ้าผมลงไปอีกก็น่าจะลึกอีก
สันแล้ว
นี่กี่โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปกับพี่เกมนะทุกคน
ใช่
วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำมาแหละ วันว่างๆผมก็มาเล่นน้ำกัน
ชวนมาเล่นน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองว่ายน้ำดิ ลองว่ายน้ำดิไปได้ไหม
จับสูงๆไว้ไอ้
เฮ้ยไปได้นะ
จับสูงๆต้องจับสูงๆ <laughs> จมนะ จับสูงอีก
บ้าเพราะเราดูมันจะจม
อ่าลึกๆตรงนี้ลึก ปุ๊บ ปุ๊บ
ถือกล้องข้างหนึ่งนะทุกคนนะแล้วก็ว่ายว่ายน้ำข้าง เดี๋ยวเราจะไปถึงฝั่งนู้นให้ได้ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยไอ้จมจม
ฮึบ
เหนื่อยอีกแล้ว
ถึงฝั่งทุกคน ดูนู่น
ข้ามมันจากตรงนู้นอะ
ดูนี่ฝั่งนู้น แต่ผมอยากรู้เมื่อกี้อะไรมันตึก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  ยังหนาว นี่เรามาถึงฝั่งนี้นะทุกคน
ก็แบบมึงไม่อยากทำแต่แต่
ใช่ <laughs> ว่ายน้ำไปว่ายน้ำมา ดูผมขาวขาวกว่านนนี่ทุกคน ขาวกว่าเลยดูดิเทียบเทียบสีผิวอะเทียบยังไม่ติดเลยดู
โอ้โหอย่ามาเทียบกันอย่างนี้สิ เขาเรียกว่าเข้ม
ไปดีกว่า เฮ้ยเบาๆ
<laughs>
ปึ๊บ
อึ๊บ
โอ้ย น้ำเต็มกล่องเลยนะ
ปึ๊บ <laughs> เป็นอย่างดอก แต่ให้โดนอันนี้แล้วกันลำโพงอ่ะ อุ้ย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  จมน้ำ
โทรศัพท์จมน้ำทุกคน หุย หุย
เป่าเป่าเป่า ไม่เป็นไรหรอกลงนิดเดียว มดแห้งอะ
ใช่ใช่
เขียนออนนะ
หุยฝ้าเลย ฝ้าเลย
เช็ดน้ำดิ
กล้องฝ้าเลย
บอกแล้วสูง
พอดีแล้วทุกคน เฮ้ย
เฮ้ยไอ้กล้องมัวเลย
กล้องฝ้า เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ แย่แล้ว
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
เช็ดกล้อง สวัสดีครับ
ผมขอตัวไปเช็ดกล้องก่อน